อยู่ในหลืบไหนวะเนี่ย
ถอดแมสก่อนแล้วก็เราชื่ออะไรเจ้าที่ตำรวจถามว่าเราชื่ออะไร
ถอดแมส ถอดแมสดิ
ชื่อกวินาค่ะ
อ่า
นามสกุล
ชื่ออะไร
ค่ะขอเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ไม่ไม่หนูไม่ไปไหนค่ะอย่าเพิ่งค่ะ
รอรอ
ถ้าเราขัดขืนนะ
หนูไม่ขัดขืนค่ะพี่
เอาอยู่เฉยๆ
หนูเข้ามา
อยู่เฉยอยู่เฉย
อยู่เฉยๆเอามา
ไม่ไม่ไม่
อยู่เฉยใจเย็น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 เนี่ย
เอามาเอามา
หนูไม่ขัดขืนค่ะ ไม่ออกมา
เอาเอากุญแจมือมาใส่
อย่าเพิ่งค่ะ
อย่านะ อย่านะ พี่ไม่ใช่เพื่อนเล่นเรานะ
ไม่ค่ะหนูหนูไม่ได้ไปไหนหนูอยู่อยู่ตรงนี้
อยู่อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยอ่าอยู่
อ่าอ่าอยู่
ค่ะ
เฉยอยู่เฉยเอาเราชื่ออะไร
เฉย เรามีหมายจับ รู้ตัวไหมว่ามีหมายจับ รู้นะ เรามีกี่หมายรู้ไหม ตอนนี้ที่พี่พี่เช็คเจอเนี่ยประมาณ 26 หมายนะ อ่าเนี่ยให้เราดูนะ อันนี้หมายแรกนะครับ ฐานฉ้อโกงประชาชนและนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จนะครับ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนนะครับ อ่า แล้วก็ยังมีหมายของ อันนี้นะครับ ฉ้อโกงประชาชนนะครับ เห็นไหมครับนำสู่นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์และข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนนะครับอ่าน้องมาอันอันนี้เห็นไหมครับ ทั้งหมดเนี่ยก็คือหมายจับของเรานะครับ
เป็นหัวหน้าชุด PCT ที่ห้านะ เราให้ความร่วมมือนะตามตรวจค้นนะ
อ่ะนี่นะ
เราเป็นเท้าเหรอ ฮะอาเป็นเท้าเหรอ
ค่ะ
แล้วทำไมยอดเงินมันเยอะขนาดเป็นหลายร้อย
มันหมุนกันไปหมุนกันไปคนที่ได้กำไรแล้วก็มีอะค่ะ
เราเป็นแชร์เกี่ยวกับอะไร
เป็นแชร์เงินกับแชร์ทองค่ะ
แชร์ทองใช่ไหม
กดอันไหนบ้างที่เป็นของเราเองตอนนี้
อันนั้นนะ
อ่าสตรอเบอรี่ใช่ไหม
ถ้ามีก็แค่นี้ค่ะ
อ่า อ่าสตรอเบอรี่คือเราเปิดเองใช่ไหม
ค่ะ
อ่า ตอนนี้เราเป็นเท้าใช่ไหมสตรอเบอรี่
ค่ะ
กี่คนเนี่ย
อ่า
มีอยู่สี่คนค่ะ
สี่คน
เคลียร์ไปกี่งวดแล้ว
คน คนเท่าไหร่เนี่ย
เออสามคนมีหนูแล้วก็มีนี่ น้องแล้วก็มีพี่คนนี้คนหนึ่ง
อืม คนเท่าไหร่เนี่ย
คนละพันค่ะ
เอาแล้วยังอย่างนี้ทำไมเรามีถึงเป็นร้อยล้านอ่ะหลายล้านอ่ะ
อันนั้นหนูคืนไปแล้วนะคะพี่
เหรอเอาแล้วทำไมถึงถึงคิดดีไซน์วิธีเนี้ย
เห็นเขาทำก็ทำตามค่ะ
เห็นจากไหน
เห็นจากในโพสต์ในนี่นะคะ
เห็นเขาทำแล้วทำไมเรามีเครดิตคนถึงเชื่อ
แต่ก่อนหนูไม่ได้ทำแบบนี้ค่ะทำเป็นแค่เปิดบ้านแชร์เฉย
อืม แล้วทำไมคนถึงแห่มาเล่นกับเราเยอะอะ
ๆเขาได้เขาได้ดอกได้อะไรเขาก็มาเล่น
เพราะตอนแรกเราก็ให้ดอกใช่ไหม
ใช่
ลูกค้าเรามีจำนวนกี่คน
ก็ร้อยกว่าคนนะคะ
ร้อยกว่าคนแล้วนู่นน่ะ บ้านใครบ้านนาที่เราอยู่นี่ป่ะชื่อคนเดียวกันป่ะ ใช่เหรอเป็นออนไลน์ของเราเองป่ะ
ค่ะ
นี่เรากลับมาอยู่ที่นี่ได้กี่เดือนแล้ว
ได้ประมาณห้าเดือน
เนี่ยกี่ปีอยู่ที่นี่อ๋อเป็นเกือบปีแล้วเด็ตอนนี้ยังเลี้ยงหอยอยู่ป่ะ นี่หอยอะไรเนี่ย
หอยขมค่ะ
หอยขมเหรอ
คุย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 กันหน่อยได้ไหม
นี่คนงานมาคืนเงินให้บ่
เดี๋ยว
หมดมัน
เอาแล้วของใหม่ลงทุนรอบแรกเด้เอื้อย
ได้ ก็นั่นแหละพี่จะหาทยอยจ่ายคนงานก่อนของบอมคือได้กำไรไปเยอะแล้วบอมก็ไปเบิ่งกำไรกว่าแปดแสนกว่าแล้วนะ
แปดแสนกว่าแม่นอยู่แต่ว่าหักไปรอบแรกค่ะรอบสองอีก
ไม่ไม่บอมต้องไปเบิ่งต้องแบ่งให้คนที่ว่าเออมันได้บ้างบอม
อันแบ่งนำแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าเขาเจ้าก็ฝากกู้นำ